เราซื้อขนมอะไร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ คืออะไรคะ กล้วยกวนค่ะ เราได้กล้วยมาจากคุณน้านานะคะน้านาตัดมาให้เราก็ปล่อยให้งอมเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการกวนเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้แช่เย็นเดี๋ยวรีบตักลงกล่องก่อนนะคะ
เนี่ย
ก่อนที่จะตักไม่ได้นะคะ
กล้วยงอมแล้วก็ ปอกใส่กระทะ บอกวิธีทำไม่ได้
นี่นะคะ วิธีทำมาคุณยายๆวิธีทำคืออะไรคะ
กล้วยงอมแล้วก็ปอก
กล้วยงอมงอม
แล้ว
งอมแบบงอมมากสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคแล้วไงต่อคะ
แล้วเราก็เอามาหั่น
เอามาหั่นให้
ใส่กะทิ
โอเคเป็นแว่นเป็นแว่นๆให้เล็กๆหน่อยใช่ไหมคะโอเค
ค่ะค่ะใส่กะทิใส่น้ำตาล
ใส่กะทิใส่น้ำตาล
แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเรื่อยต้มไปเรื่อยๆสองหวีค่ะ
อันนี้กล้วยประมาณกี่หวีคะ สองหวี กะทิประมาณกี่กล่องคะ
สองกล่องเล็ก
สองกล่องนะคะสองกล่องเล็กนะคะน้ำตาลล่ะคะ
แต่รู้สึกกะทิจะน้อยไปหน่อย
น้อยหน่อยเราทานกินเองนะคะ
ถ้าทำเราก็ใช้สักสามกล่อง
โอเคแล้วน้ำตาลล่ะคะ
น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลกว่า
น้ำตาลครึ่งกิโลนะคะ
กว่านะคะ
กว่าๆนะคะกะกะเอาค่ะสูตรคุณยายแต่ก็อร่อยนะคะกะตอนชิมชิมขาดอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่แม่จะมาสรุปใหม่นะคะวิธีทำก็คือกล้วยงอมๆเลยนะคะสุกเลยค่ะหั่นนะคะหั่นเป็นแว่นๆแล้วแต่สะดวกนะคะให้มันแบบว่าเวลากวนแล้วจะ
ค่ะ ค่ะเอา
เขาเรียกว่าอะไรนะเละกวนเข้าถึงเนื้อในดีนะคะแล้วก็
ถ้าเรามีที่ปั่นเราก็ปั่นได้
กะทิสองกล่อง กะทิสองกล่องเล็กนะคะ น้ำตาลประมาณเอานะคะแล้วก็กวนกวนจนได้ที่คือยังไงคะคุณยาย
ก็คั่วไปจนแห้ง
คั่วจนแห้งแบบนี้นะคะ
จนมันร่อนกระทะร่อน
ใช่ พอได้เข้าที่ชิมแล้วนะคะเราก็รีบตักออกก่อนนะคะเดี๋ยวจะตักไม่ได้ในกระทะนะคะเราไม่มีกระทะทองเหลืองค่ะเราก็เอาใช้กระทะทำครัวได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะแล้วเกลืออะไรใส่ไหมคะตัดรสเอาใส่เกลือนิดนึงนะคะตัดรสนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือ
นะคะ เสร็จแล้วค่ะกล้วยกวนอันนี้เราก็รอให้อุณหภูมิมันคงที่ใช่ไหมคะยาคุณยายขา
อืม
เปิดฝาไว้ก่อน เวลากินเราก็เก็บไว้เขาเรียกว่าเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
จากที่กล้วยสุกจะเละแล้วใช่ไหมคะเราก็มาทำแบบนี้ได้นะคะเสร็จแล้วค่ะกล้วยกวนคุณยายนะคะอย่างนี้เราก็รอให้แห้งนะคะแล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ อายุการกินนี่อยู่ในตู้เย็นก็คงนานนะคะ
นะ
นานนะคะเสร็จแล้วค่ะกล้วยกวนค่ะ เมนูง่ายๆนะคะของคุณยายค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมีเมนูมาอีกเรื่อยๆนะคะเราติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย